รถเมื่อผ่านการใช้งานแล้ว ตีว่าประมาณ หกแสนสามหมื่น กิโล สิ่งที่ต้องเช็คอะไรบ้าง คือถือว่าถือว่าใช้ใช้มาเยอะนะ ถ้าเกิดตั้งเป้าว่าการวิ่งรถหนึ่งคันสัก หนึ่งล้านกิโล อันนี้ถือว่าไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แต่ทีนี้ประเด็นก็คือรถคันนี้เปลี่ยนเครื่องมาแล้ว ใช้งานมาแล้วประมาณ สามหมื่น กิโล ก็ตีว่าประมาณ หนึ่ง ปี เปลี่ยนประมาณสัก ประมาณสัก หกหมื่น นะเนาะงั้นเออหกแสน โทษที หกแสน ก็ถือว่าสิ่งที่ต้องดูแลแล้วก็ต้องตรวจเช็คอะไรบ้างกับรถคันนี้ รถคันนี้ถือว่าถ้าเกิดเป็นช่วงล่างทำแล้วในชุดที่สองแล้วก็ชุดที่สาม มาเก็บเพิ่มที่ชุดที่หนึ่ง พฤติกรรมการขับของเจ้าขาวเจ้าของรถเนี่ยคือชอบขับความเร็วเกินร้อยจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ช่วงการขับประมาณนี้เราเลยแนะนำให้เป็นโช้คมอนโล ที่เป็นโช้คลักษณะของข้อดีของเขาคือ การทำความเร็วสูงๆเนี่ยถ้าเกิดได้วาล์วแปรผันช่วยในการทรงตัวเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันจะเกิดความมั่นใจมากขึ้น อันนี้คือข้อดีของลักษณะการใช้โช้คที่มีวาล์วแปรผัน ก็เลยแนะนำเป็นโช้คมอนโลในชุดที่หนึ่งพร้อมกับอุปกรณ์พ่วงต่อเนื่อง เปลี่ยนใหม่หมดของชุดที่หนึ่งแล้วก็อุปกรณ์พ่วงต่อเนื่องของชุดที่สองเก็บเพิ่มอีกที่เป็นลูกยางแล้วก็บูทต่างๆให้ครบทั้งหมด สิบสี่ ตัว ชุดที่สามทำมาก่อนหน้าแล้วถือว่าครบเซ็ตช่วงล่างแล้ว นะอ่ะทีนี้สิ่งที่ต้องเช็คต่อก็คือในเมื่อรถที่วิ่งมาเยอะก็ต้องจัดการเรื่องของหัวฉีดแล้วก็อากาศ เราเลยใช้ชุดหัวฉีดแล้วก็อากาศในการ แก้ปัญหาของรอบเดินเบาแล้วก็รอบอ่าเหมือนแบบบางครั้งสิ่งสกปรกต่างๆอุดตันที่หัวฉีด เราก็ต้องใช้ถอดหัวฉีดออกมาเนี่ยเพื่อจะเช็คว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทำการล้างแล้วก็เปลี่ยนชุดซีลคิทของหัวฉีด หลังจากนั้นเสร็จเราก็จะล้างปีกผีเสื้อ โยงไปถึงการเช็คกำลังอัดกำลังอัดทั้งสี่สูบมีสูบหนึ่ง ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พี เอส ไอ เป็นสูบที่สองแต่มีอีกอีกสี่สูบเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบ พี เอส ไอ ถือว่าผลต่างกันประมาณ ห้า พี เอส ไอ ไม่ส่งผลต่อรอบเครื่องยนต์ในรอบเดินเบาแล้วก็การเร่งแซงเท่าไหร่ถ้าถ้าเกิดเมื่อไหร่เกินถึง สิบสาม สิบห้า จะส่งผลทันที ทีนี้ รอบเดินเบามันก็จะมีต่อก็คือมีเซ็นเซอร์วาล์วแปรผันที่เราเจอว่ามีการชำรุดแล้วก็ เบื้องต้นเราแก้โดยการใช้ O-ring เปลี่ยนธรรมดาก่อนแล้วก็ลองดูว่ามันจะไปต่อได้ไหมพอเปลี่ยนเสร็จไปต่อไม่ได้ยังคงรั่วอยู่อาจจะต้องเปลี่ยนวาล์วแปรผันในรอบหน้าแล้วก็ รอบเดินเบามีการต่ำกว่าเจ็ดร้อยรอบต่อนาทีรอบของเครื่องยนต์เราเลยต้องอ่าคือเราเราจัดการกับหัวฉีดเสร็จแล้วเนาะเราจัดการกับอากาศเสร็จแล้วนะเราก็จะมาจัดการกับไฟไฟนี่ก็ทำมาก่อนหน้าละ เหลือเหลือเขาเรียกว่าทางกายภาพ มันเป็น ลักษณะของเครื่องยนต์ที่เดินไม่เรียบเดินไม่ใช่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบต่ำกว่าเจ็ดร้อยเนี่ยจะทำให้เกิดการสะดุดการสะดุดเนี่ย ลักษณะทางกายภาพก็คือวาล์วพวกนี้มันสามารถ เสียงเหมือนวาล์วยันอะ ตรงนี้ก็สามารถแก้ไขได้นะปรับแต่งได้นะอันนี้ก็เดี๋ยวรอบหน้ามามาแก้กัน หลังจากนั้นเสร็จทำเรื่องอะไรบ้างคือรถเครื่องยนต์เมื่อใช้งานมาเยอะเนี่ยคราบเขม่าที่หัวลูกสูบมันเยอะมาก ถ้าเกิดอยากได้เสียงของเครื่องยนต์ที่เรียบหรือว่า เครื่องยนต์เนี่ยมันเปลี่ยนพลังงานความร้อนไปเป็นพลังงานกลเนาะงั้นสิ่งสกปรกตามร่องแหวนต่างๆที่เกิดจากการเผาไหม้ที่เขม่าเนี่ยเป็นตัวปัญหาก่อให้เกิด friction ที่มันเยอะแล้วก็ชะล้างโดยการใช้ชุด flushing เครื่องในการแก้ปัญหา ส่วนเรื่องเกียร์โอ้ คันนี้อย่างว่าเนาะก็ต้องใช้ชุด flushing เกียร์ใช้น้ำมันไปแปดลิตรบวกกับ เปิดอ่าง เปลี่ยนประเก็นแล้วก็เปลี่ยนกรอง กรองเกียร์ด้วยอ่าต่อมา ชุดของเหลวระยะแสนกิโลเราก็เปลี่ยนไปให้หมด ทีนี้ลักษณะของรถที่มันใช้งานมานานแล้วเนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์ แล้วก็โยกไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นจาก P เนาะไป N ไป R ไปไป D เนี่ยจะมีอาการสั่นที่มือก็เกิดจากยานแท่นเครื่องรุ่นนี้มียานแท่นเครื่องทั้งหมดสี่ตัวบางคนเรียกมีเอกลักษณ์หน่อยว่ากระดูกหมาอันนี้เราก็เปลี่ยนให้ทั้งสี่ตัวครับ จบหมด สิ่งที่ทำไปก็ถือว่า เจ้าของก็ happy เราเองก็ happy แต่ระยะเวลาในการทำค่อนข้างที่กระชับ ทำตามระยะเวลาแล้วก็ทำตามงบก่อนแต่อะไรที่ทำแล้วก็ต้องถือว่าจบไปหาจุดอื่นที่ตกค้างกันก็มีโอกาสสักสิบห้าวันยี่สิบวันพร้อมแล้วเข้าเข้ามาเก็บใหม่คือใจก็คืออยากให้คนที่ใช้รถหนึ่งคันใช้ยาวๆสักล้านกิโลโดยที่ไม่มีการซ่อมหนักเลย โย่